สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำ ในเช้าวันศุกร์ที่ 24 มกราคม ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วด้วย ผมเข้าเรื่องเกินนิดเดียวเอง ในขณะนี้ดูเวลาดิ2เอ้าเพิ่งจะครึ่งเอง ตอนนี้ 7:30 ราคาสปอตอยู่ที่ 2,758 นะครับ โอ้โห ใครจะเชื่อ เมื่อคืนหล่นลงมา 2,735 มันมีข่าวอะไรบ้างอะน้องก๊อฟ ข่าวนะจริงๆเช้านี้มันดันมีเยอะ แต่ที่หลักๆ แสงส่องไปที่การแถลงของคุณโดนัลด์ทรัมป์เมื่อคืนนี้ นะครับ ผมเข้าเรื่องเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูสิ จะขึ้นต่อไหม เช้านี้ 58 แล้วนะ ถ้าเบรก 60 นี่ก็ ไปไกลแล้วคราวนี้ ประเด็นคือ 60 เนี่ย มันเป็นต้านสำคัญถูกไหมครับ มันจะพักลงมาแล้วจะซื้อราคาไหนหรือหลุดราคาไหนลงไปเท่าไหร่ มาดูกัน นะครับ มาดูสิ ขอขอบคุณทาง NGG Trade ผู้ให้บริการการซื้อขายทองคำแท่ง 965 และ 94 ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ จะซื้อกลางวันจะซื้อกลางคืน ไม่พลาดจังหวะในการซื้อขาย เรามีหน้าร้านนะครับ ทาง NGG เนี่ยตาม Central นะครับ โลโก้เป็นแบบนี้ ที่ผมเห็นนะ อันนี้เป็นส่วนตัวนะครับ ผมจะเห็นพระพุทธรูปประดับเพชรอะไรเนี่ย อ๋อ ร้านนี้นี่เอง นะครับ ให้บริการตาม Central พระราม 3 จุดบริการการซื้อขายนะครับ Central World นะครับ ไปเหนือก็มีนะ Central เชียงใหม่ ใต้ก็มีนะครับ ภูเก็ต ให้การบริการทั้งลูกค้าบุคคลธรรมดาและ B2B ร้านทองด้วยนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าบอกว่ามาจากสถานีทองคำเขาจะมีโปรโมชั่นให้สำหรับนักลงทุนเป็นพิเศษนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเห็นราคาการซื้อขายก่อนแต่แรกก็สามารถโหลดแอปของ NGG เข้ามาดูก่อนได้ว่าราคาซื้อขายเป็นยังไงดีไหม แต่ว่าถ้าต้องการเห็นราคาสมาชิกสเปซแคบๆอ่ะ 30-35 บาทอะไรเงี้ย ก็ต้องเข้าไปดูเป็นสมาชิกกันนะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับผมแคบอยู่นะพี่ สิ่งที่ผมอยากจะเรียนเลยคือ ระบบการฝากถอนมันง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเอางี้ดีกว่า จะเทรดที่จังหวัดไหนก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ ทั้งกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ เข้าเรื่องเรา กองทุน SPDR โอ้โห ขายอีกแล้ว 5 ตันกว่า 5.17 ตันเลย ขายที่ไรละขึ้นทุกที เริ่มไม่แน่ใจกับเขาแล้วนะ เดี๋ยวนี้พฤติกรรมแปลกๆ ขายนะครับ 5 ตันกว่าเนี่ย จะมากจะน้อยนี่ก็ อย่าชะล่าใจนะครับ คงทองที่ระดับ 864.19 ตัน Net Deposit เดือนมกราคม วันนี้ก็สิ้นสัปดาห์ที่ 3 แล้วล่ะครับพี่ ขายไปแล้วกว่า 8.33 ตันนะครับ ขายนะครับสำหรับกองทุนเมื่อก่อน เวลาเทรดเนี่ยเราดูกองทุนมันง่ายนะครับ เมื่อ 10 กว่าปีก่อนนะ มันจะเริ่มยากมา 3-4 ปีหลังเนี่ยนะครับ เวลากองทุนซื้อราคาขึ้น กองทุนขายราคาลง พฤติกรรมเนี่ยมันมีมาตลอดมานานแล้ว แต่เดี๋ยวนี้พฤติกรรมเขาเริ่มแปลกๆเปลี่ยนไป ขายที่ไรขึ้นตลอดเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่อย่าชะล่าใจนะ อ้าวเขาขายอย่างนี้พี่ก็ซื้อเลยแล้วกันน้องก๊อฟ มันก็อาจจะได้นะ แต่ประเภทแบบเขาขายแล้วพี่ขายด้วยเนี่ยโอ้อันนี้ตอบไม่ได้นะ อย่าทำเลยนะ บอกเลย พูดแล้วเหมือนเราจะเชียร์เปล่าๆเข้าเรื่องเรานะครับ คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญตอน 3 ทุ่ม 45 ในส่วนของ Flash Manufacturing PMI เป็นดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตนะครับ อันนี้เป็นFlash ขั้นต้นนะ ตัวเลขเดิม 49.4 นะครับ คาดการณ์ว่าจะประกาศมาที่ 49.8 อย่างนี้คาดการส่งผลลบต่อทองนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีประกาศตัวเลขพร้อมกันเลย นั่นคือในส่วนของ Flash Service PMI เป็นดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการขั้นต้นนะครับ ตัวเลขเดิม 56.8 ครับ คาดการณ์ว่าจะประกาศมาที่ 56.4 อย่างนี้คาดการส่งผลบวกต่อทองนะครับ กระโดดมา 4 ทุ่มเลย ผ่านไป 15 นาทีนะครับ ในส่วนของ Existing Home Sale หรือยอดขายบ้านมือ 2 ตัวเลขเดิม 4.15 million คาดการณ์ว่าจะประกาศออกมาที่ 4.19 million นี้คาดการส่งผลลบต่อทองนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ นั่นคือ Research ของ University of Michigan นะครับ Consumer Sentiment เป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ ตัวเลขเดิม 73.2 ครับ คาดการณ์ว่าจะประกาศมาที่ 73.3 นี้คาดการส่งผลลบต่อทองนะครับ พูดง่ายๆว่าคืนนี้มีสัญญาณที่น่าจะเป็นตัวเลขที่ส่งผลบวก น่าจะมีตัวเดียว ที่เหลือลบทั้งนั้นเลย ลบจริงหรือเปล่าออกมาผิดคาดไหมต้องไปดูคืนนี้นะครับ เล่าข่าวนิดนึง เมื่อเช้าเข้าไปดูใน CNN CNBC มามีข่าว ผมสรุปแล้วกันพี่ เยอะนิดนึงนะครับเช้านี้ ส่วนใหญ่จะเป็นปาฐกถาหรือการแถลงของประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์เขากล่าวสุนทรพจน์นะครับเมื่อคืนนะครับ ผ่านวิดีโอคอลนะ ไม่ได้ไปนะ เมื่อคืนนะครับ ใน World Economic Forum นะครับ ที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเขาเป็นการแถลงที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาเรียกร้องให้มีการพี่รู้ไหมว่าข่าวนี้ส่งผลบวกต่อทองเลยนะ นั่นคือให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยโดยทันทีครับ อันนี้เป็นการเรียกร้องนะไม่ได้บอกไม่ได้พูดสักคำว่าเฟดควรจะทำนู่นนี่ไม่ได้พูดเลยนะเขาบอกว่า ผมเรียกร้องให้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยโดยทันทีเช่นเดียวกันอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกก็ควรจะปรับลดลงตามเราด้วยโอ้โห อันนี้ชี้นำจัดเลยนะชี้นำหรือต้องการจะบอกคนอื่นว่า ผมจะทำทุกคนก็ต้องทำนะ พี่รู้ไหมว่าถ้าเกิดปรับลดอัตราดอกเบี้ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยนี่คือส่งผลบวกต่อทองนะครับบางคนอาจจะมีคำถามอ้าวปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นแล้วทองมันไม่ลงเหรอน้องหาข้อมูลก่อนนะครับพูดไปเยอะแล้วเรื่องนี้นะครับ เอางี้เดี๋ยวตลาดก็เฉลยง่ายนะครับแม้ว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุนะว่าไอ้สิ่งเขาเอ่ยชื่อเนี่ยเป็นเขาไม่ได้เอ่ยชื่อไงว่าควรจะเป็นธนาคารกลางสหรัฐหรือเปล่านะครับแต่มันเป็นการเรียกร้องซึ่ง ถ้าเป็นความเห็นของคนส่วนใหญ่ที่ได้ฟังเลยก็คือ มันก็เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงคุณเจอโรม พาวเวลนะครับว่า ควรจะผลักดันให้เกิดการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงได้แล้วเพียงแต่ว่าผมดูอันนี้ปุ๊บผมก็ไปหาข้อมูลเลยว่าเฮ้ยเครื่องมือ Fed Watch 2เป็นยังไงเขากลับมีความเห็นว่า ตลาดนะ ว่าวันที่ 28 29 ที่จะถึงเนี่ย น่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยมากกว่าและเครื่องมือนี้หลังๆมานี่แม่นมากนะครับบอกแบบไหนคือแบบนั้นเลย ว่าเฟดควรจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ 4.25 ถึง 4.5% ในการประชุม สัปดาห์หน้านะครับ มันไม่ได้มีแค่นั้นเพราะการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เมื่อคืนที่ออกมาแถลงเนี่ย เขาออกมากล่าวสุนทรพจน์นะครับเขามีการเรียกร้องให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยไม่ใช่แค่นั้นน้ำมันด้วยนะครับ พี่รู้ไหมว่า ไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยหรือน้ำมันเนี่ยมันส่งผลต่อทองโดยตรงเลยนะครับ เมื่อคืนก็มีการกล่าวถึงจีนด้วยนะว่า รัฐบาลของเขาเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ ที่ดีมากนะกับจีนนะเขาต้องการให้ จีนที่เป็นมหาอำนาจทางเอเชียเนี่ย ให้ความซื้อขายค้าขายกันอย่างเป็นธรรมแหมผมอ่านแล้วก็ เป็นธรรมเลย <laughs> กำลังจะปรับ ภาษีนำเข้าเพิ่มนะเป็นแทบจะทั่วโลกนะครับ สิ่งที่คำกล่าวเมื่อคืนเนี่ยมีการกล่าวในเรื่องของการเจรจาการปลดอาวุธ นิวเคลียร์ของจีนกับรัสเซียด้วยนะโอ้โหพี่ดูพูดมาแต่ละอย่าง จริงๆมันเอื้อทองหมดเลยนะผมจะบอกให้จะพูดอย่างเงี้ยเพราะจีนเนี่ยมันแตะเขาไม่ค่อยได้อยู่แล้ว เมื่อไหร่ลองแตะไต้หวันดูเลยครับเอาเลยบอกได้เลยเป็นเรื่องเลยนะ ประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อคืนเนี่ยเขาก็ อันนี้เป็นข่าวที่ถือว่าดีต่อคนที่เทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับ เพราะคุณโดนัลด์ทรัมป์เมื่อคืนเขาพูดเลยว่าเขาจะให้สหรัฐเนี่ยเป็นศูนย์กลางปัญญาประดิษฐ์นะครับ AI อ่ะพูดง่ายๆเลยนะครับกับพวกคริปโตเคอเรนซีอ่ะขึ้นหมดนะผมบอกเลยถ้ามีข่าวพวกนี้มา เพียงแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยคุณโดนัลด์ทรัมป์เขาต้องการ ที่จะผ่อนคลายกฎระเบียบคือ เขาพูดถึงนโยบายการคลังใช่ไหม สิ่งที่มันมีผลเนี่ยมันจะมีผลต่อนโยบายการเงินนั่นคือเขาต้องการให้ปรับลดอัตราภาษี เพื่อให้สหรัฐเนี่ยเป็นมหาอำนาจด้านการผลิตพูดง่ายๆเขาต้องการให้ทางสหรัฐเนี่ยผลิตสินค้าเองใช้เองอ่ะพูดง่ายๆเลยนะครับ นี่คือข่าวที่ถือว่าดีนะ เพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นการจ้างงาน ในประเทศเขานะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาบอกคือ ประเทศไม่ใช่ประเทศ คนที่เข้ามาทำการผลิตสินค้าในสหรัฐก็จะได้รับการลดหย่อนภาษีด้วยนะครับข่าวหลักๆก็จะมีประมาณนี้ ส่วนข่าวที่มีผลต่อทองที่เพิ่มขออนุญาตพูดเพิ่มให้เพราะเช้านี้มันเยอะจริงๆนะครับคุณมาร์ค รูเตอร์นะครับซึ่งเป็นเลขาธิการ นาโต้ ท่านนี้นะครับ เขาออกมาขานรับ การแถลงของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับนี่เป็นการแถลงนอกรอบแต่ว่าในสถานการณ์เดียวกันเมื่อคืนนะครับว่า เขามีความยินดีมากเลยที่จุดยืนของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะทำการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มมากขึ้นโอ้โห หากว่ารัสเซียไม่ยอมบรรลุข้อตกลงระหว่างรัสเซียยูเครนนะครับ ยูเครนก็ออกมาเหมือนกันคุณเซเลนสกี้เมื่อคืนนะเขาบอกว่าเขาอยากให้ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับโอ้โหใช้คำนี้เลยให้การค้ำประกันด้านความมั่นคงของยูเครนนะครับก่อนที่จะมีการเจรจานะ กับคุณวลาดิเมียร์ปูตินนะครับ เขาจะเจรจาเลยเขาได้เปรียบขนาดนี้นะครับถ้าเจรจาเขาก็เอาเปรียบทุกทางแล้วทางนั้นนะ มันมีข่าวอยู่แล้วนี่ว่าประเทศส่วนรัฐไหนที่รัสเซียยึดได้เนี่ยรัสเซียก็เอาไปแต่ส่วนไหนที่ยังอยู่กับยูเครนเขาต้องการเข้านาโต้ครับ นี่เป็นข่าว คือมันมาในทางนี้โดยตลอดเลยนะ ที่เหลือก็จะเป็นคุณอะไรคุณเหอยาตงนะครับ โฆษกกระทรวงพาณิชย์จีนนะครับเขาก็ออกมาแถลงว่าจีนก็มีความพร้อมจะเจรจากับสหรัฐนะเพื่อแก้ไขความขัดแย้งทางด้านเศรษฐกิจการค้านะจากเมื่อก่อนนะครับ เพื่อมันเป็นพื้นฐานของอะไร การเคารพกันทั้งสองฝ่ายนะครับมหาอำนาจกับมหาอำนาจเนาะ ก็ข่าวหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ผมพูดข่าวได้เยอะเลยเข้าเรื่องเราแล้วกัน เมื่อวานขออนุญาตพูดรวบๆนะครับ สมาคมมีการปรับราคาทั้งหมดเนี่ย6ครั้ง จาก 44,200 ใช้ราคาปิด 44,150 นะครับ รับซื้อคืน 44,050 บาท เมื่อวานเปิด 53 ปิด 2,743 ราคาลงมา 50 บาทนะครับ จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ประเด็นคือวันนี้ เช้านี้เนี่ยตอนนี้ 2,758 เลยนะโอ้โห ไม่ขึ้นไม่ได้ ไม่ขึ้นไม่ได้นะครับ ต้องขึ้นนะครับ จะ100 150อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยประมาณนะครับก็ spot gold มันขึ้นเป็น10 เหรียญกระจอกกระจอกก็ร้อยเองแล้ว บาทก็อ่อน คืออย่างน้อย100 150ต้องมีนะครับอ่ะมาต่อนะครับ ผมเข้าเรื่องเลย ผมเล่าข่าวนานไปนิดหนึ่ง ในส่วนของ เสียงลูก เอาแล้ว นี่ป้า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 มัมมัมเลย Dollar Index นะครับ แหมสมาธิเสียเลย ได้ยินเสียงเข้าไป Dollar Index Time Frame 1 ชั่วโมง ในสิ่งที่ผมเห็นคือ X ลงมา A เด้ง B มันสามารถจบที่ตรงนี้ได้เนี่ย C ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยหล่นชุดนี้ ด้วยสมการตัวเลขนะครับ 107.50 ได้ แต่ถ้าเกิดขึ้นมาชุดนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเลย ผมว่าเขาเด้งชุดนี้ขึ้นมาน้อยไปหน่อยจะเด้งน้อยๆอย่างเงี้ย ถ้าไม่ผ่าน 108เอางี้เลย ถ้าไม่ผ่าน 108.32 108.70 ตอนนี้อยู่ 107.90 นะครับ ผมให้น้ำหนักในการปรับลง มีโอกาสปรับลงนะพี่ โดยมีแนวรับ 107.50 และ 106.72 ผมว่านี่เป็นเป้าลง เป็นความเห็นส่วนตัวเลย รับใดรับหนึ่งสองรับเนี่ย อันใดอันหนึ่งครับ ถ้าหากว่าปรับตัวลงจะเรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่า ดอลอ่อนค่า ส่งผลบวกต่อ spot ทองครับ ระวังเรื่องนี้นะครับเนี่ยผ่านไม่ได้เนี่ย พี่เห็นไหมเนี่ย เด้งขึ้นน้อยๆเนี่ย ลงและเด้งน้อยๆ ลงต่อ เด้งขึ้นน้อยๆ ถ้าลงต่อส่งผลบวกนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันครับ ว่าผ่านไหมต้าน ถ้าผ่านต้านปรับตัวขึ้นเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าไม่ผ่านต้านให้น้ำหนักลงอย่างเดียวเลยนะครับ ในส่วนของค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทตอนนี้อยู่ 33.93 นะครับ โทษทีนะครับ 33.93 หลุดไหม แนวรับ 33.60 แข็งมากนะ ผมเรียนก่อน ถ้าหากว่าหลุดจะมีแนวรับถัดไป 33 บาท ผมว่า มันต้องดูดอลลาร์ไปทางไหนครับ มันเป็นไปได้นะครับไอ้เวลา spot gold ปรับตัวขึ้น เพราะตอนนี้มันขึ้นมาแล้วไงพี่ ถ้าค่าเงินบาทอะดูง่ายนิดเดียว ถ้าสูงกว่า 34 บาทวิ่งกลับเลยนะครับ กลับมา 34.76 ถึงสูงกว่า และนั่นจะส่งผลบวกต่อ spot ทอง ขอโทษทีนะครับพี่สมาธิไม่ดี แสดงว่าลูกผมอยู่ห้องผ่าแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ได้ยินเสียง อันเนี้ย ผมไม่ลง detail ภาพนี้ราคาทองคำแท่งเนี่ย ผมทำให้พี่ๆดูในคลิปเมื่อวานในช่วง หัวค่ำนะครับ เมื่อวานอยู่ 44,240 ตอนนี้สมาคมยังไม่เปิดเขาปิดที่ 150 ผมมองแนวต้านตรงนี้ผ่านหรือไม่ผ่าน พูดสรุปเลย ถ้าวันนี้ทองคำแท่งปรับตัวขึ้น เบรก 44,330 เบรกหรือไม่เบรกผมตอบพี่ไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าเบรกเนี่ยขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ นี่คือต้านถัดไปเลย 640 970 อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดปรับตัวลงผ่านไม่ได้เป็นเรื่องปกติ จะมีแนวรับ 44,060 บาท ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะถ้าหลุดปุ๊บพี่จะเจอราคาเหล่านี้เลย แต่ถ้าเกิดหล่นลงมาราคานี้เอาวันนี้นะ แล้วไม่ได้เจอด้วยนะ ผมมองวิ่งขึ้นอย่างเดียว ทั้ง ทอง 965 และ 94 ตัวเปอร์เซ็นต์ ส่วนทอง 94 ตัวเปอร์เซ็นต์ให้ความสำคัญกับแนวต้าน 45,925 บาทตรงนี้นะครับ ผ่านได้ก็นี่เลย 46,247 บาท และ 46,588 บาทตรงนี้ครับ ผมมองขึ้นนะ เพราะถ้ามันลงมันควรจะ ผมว่ามันลงไปแล้ว แต่มันไม่หลุดเนี่ยพี่เห็นไหมครับผมว่ามันเคลียร์ไปแล้วนะ ผมว่ามันขึ้นนะชุดเนี้ย ถ้าต้องการรายละเอียด detail ผมแนะนำไปดูคลิปเมื่อวาน พี่ๆดูได้หมดทุกคนเลยนะครับ เมื่อวานลองไปดูได้นะครับ ผมมองขึ้นครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ XAU ใน time frame 1 ชั่วโมง เดี๋ยวนี้เลยนะพี่เนี่ย 7 โมง นี่มันเพิ่ง 7 โมงครึ่งเองตอนนี้นะครับ 2,758 แล้วเนี่ย เมื่อวาน ผมให้แนวรับไว้ประมาณ 2,746 และ 35 สองรับเนี่ยแข็งมากแล้ว ถ้าหล่นลงมาโซนเนี้ยอย่างเดียวอะ ถ้าไม่หลุดโซนนี้ซื้อ แต่ถ้าหลุดเนี่ยเส้นทลายเส้นเนี้ยสัมผัสกันเนี่ยลากมันเนี่ยโอ้ถ้าหลุดไม่น่าใช่ละ โอกาสที่จะหล่นลงมาถึง 2,717 ถึง 2,705 จะสูงมาก หล่นลงมาเคลียร์แล้วนะครับ เริ่มเด้งแล้วนะครับ ถ้าในชุดนี้เป็นความเห็นผมอยากให้พี่ๆได้จำราคานี้ และตรงนี้ไว้ ถ้าหลุดราคานี้จะหล่นลงมาโซนนี้ แต่ถ้าแถวนี้หล่นลงมาแล้วและไม่ได้หลุดต่ำกว่า ส่วนตัวมองขึ้นแล้วนะครับ 63 จะผ่านไหมแค่นั้นเองแล้วก็จะผ่านได้ก็ไกลอ่ะ ไกลเลยนะ แต่เช้านี้มันยังเช้า มันยังบอกอะไรไม่ได้ ครั้งแรกเนี่ยเขาชนไม่ผ่านแนวต้านสำคัญแล้วถอยเป็นเรื่องปกติ เทสรับสำคัญไม่หลุดและเด้งต่อ โอกาสปรับตัวขึ้นสูงนะครับ บอกก่อน แล้วถ้าขึ้นไปต่อแล้วเนาะมันมีโอกาสไปทางไหน อันนี้เป็น XAU ใน time frame 4 ชั่วโมงก็จะพูดแบบง่ายๆนะครับ ความสูงเดิมเดิม break even break ขึ้นมาได้แล้ว จุดต่ำยกขึ้นมาเคลื่อนที่เป็นสามเหลี่ยม ascending สามเหลี่ยมขาขึ้นพูดง่ายๆ เบรกแล้วนี่ ชนต้านเห็นไหมครับ ไม่ผ่าน ถ้าจะชนให้ระวังช่วงนี้มันจะเหวี่ยงกันอยู่ในกรอบอะโชะเชะโชะเชะเป็นฟันปลาในคลิปเมื่อวานนะครับ พี่เจอหมดนะครับบอกก่อน ประเด็นคืออันนี้ไม่มีเจตนาเคลมนะผมเรียนก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ ถ้าไม่หลุด 2,735 นี่คือรับแข่งพี่ ถ้าหลุดปรับตัวลงไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่หลุด test แล้วด้วยอย่างเงี้ยคือมันหล่นลงมาเคลียร์ของเคลียร์สัญญาณขายแล้วสะบัดกลับเลย มันจะขึ้นที่อยู่ในกรอบเนี้ย ดูว่าจะผ่านราคาไหนถ้าผ่านสูงกว่า 2,761 ก็เจอกัน 90 อันนี้พี่ๆในห้องรู้ไปหมดแล้ว ผมมอง 2,822 แล้วนะพี่ผมมองขึ้นนะบอกก่อน ยังไงก็ได้ ขออนุญาตเรียนด้วยความปรารถนาดีพี่จะเล่นเซลล์ผมจะไม่ค้านพี่เลยเพราะเงินใครเงินมัน แต่อยากจะเรียนพี่ว่า ถ้ากำไรพี่ต้องปิดอย่างเดียวเพราะมันเสียเปรียบ เพราะถ้าเกิดมันเบรกไอ้นี่ขึ้นมาได้ โอ้ยมันก็90ถึง 2,800 แล้วถ้างั้นน่ะ พี่เห็น ในนี้นะไอ้ที่มัน break even ขึ้นมานะสำหรับคนเทรดสั้นนะผมทำให้ดู โชว์อันนี้เป็น XAU ใน time frame 15 นาทีสิ่งที่เราเห็นคือ เขาถอยลงมาแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยรับโซน 3940 เนี่ย test รับวิ่งกลับ 50 กว่ายืนไม่ได้ถอยกลับมา test รับ สำคัญขยี้อีกครั้ง ถ้าตรงนี้เป็นจุดต่ำโซนข้างล่างคือโซน false break ในทางเทคนิค basic เทคนิคเลยนะนี่คือโซน false break หล่นลงมาระดับแนวรับสำคัญของสมการตัวเลขชุดใหญ่พอเรามาดูชุดย่อยในการวัดแบบนี้คือผม มองขึ้นพี่ ผมหาสัญญาณซื้อนะผมหาสัญญาณซื้อนะซึ่งผมเจอแล้วตอนนี้ผมกำลังจะหาเป้า ที่ผมเห็นระยะสั้นคือ 2,760 ถึง 2,763 ผ่านไหมถ้าผ่านก็ไปเลย แต่ถ้าผ่านตรงนี้ไม่ได้มีแนวรับ 2,752 ดูแค่นี้แหละ หลุดไหม ถ้าหลุดแนวรับโซนเดิม 39 ถึง 35 โซนนี้ นะครับ แต่ถ้าหากว่า 2,752 วันนี้นะไม่หลุดนะโอ้ยขึ้นเอาตายนะ ถ้ามีเซลล์เนี่ย มอบตัวคิดได้เร็วอ่ะ เจ็บได้เท่าที่เจ็บจำกัดดีกว่าเท่ากับทำใจได้เท่าไหร่ จบสำหรับวันนี้ ผมว่าขึ้น ผมว่าเบรกนะเนี่ย เพราะแท่งทุกแท่งมันมีวอลลุ่มในตอนนี้แท่งเทียนเคลื่อนที่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย ไม่หลุดแนวรับสำคัญก็ ผมว่าขึ้นแต่ผมไม่รู้ว่าจะเบรกกรอบนี้ไปได้ถึงไหนแต่ถ้าเบรกกรอบนี้ได้ผมว่าสูงแล้ว นะครับก็ว่ากันถ้าเบรกสูงกว่า60ก็มองกันที่90แล้วล่ะครับ นะครับ มีเรื่องอะไรอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไหม วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม จากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาไม่ว่าจากการทำงานการพบเจอคนเจอลูกค้านะครับ จะ มีมากมีน้อย มันเป็นสัจธรรมที่ เอาไว้คิดกับตัวเองนะ เพราะเรื่องบางเรื่องคนน่ะพี่ ไม่คบหากันก็ไม่รู้หรอกว่าใครดีใครร้ายไม่อยากจะใช้คำว่าใครดีใครเลวนะ ไม่เจอปัญหา ก็จะไม่รู้เลยว่า ใครจริงใจ ใครเสแสร้ง เมื่อไหร่ที่ไม่หมดผลประโยชน์ก็จะไม่รู้หรอกว่าใครยังอยู่กับเราหรือว่าใคร กำลังจะไป ชีวิตไม่มีใครไม่เคยขึ้นอย่างเดียวทุกคนย่อมมีลงอยู่แล้วพี่ถ้าไม่ตกต่ำก็ไม่รู้หรอกคนไหนมิตรแท้ คนไหนมิตรเทียม จะอยู่กันเฉพาะตอนมีความสุขก็เป็นเรื่องปกติ ไม่มีใครไม่เจอเรื่องพวกนี้ ฟ้าไม่เปลี่ยนสีเราก็จะไม่รู้หรอกว่าตอนนี้มันฤดูไหน มัน ข้ามฤดูแล้วหรือยัง สถานะของคนที่เปลี่ยนไป มันวัดใจคนได้นะแต่อย่าไปหาเรื่องวัดใจคนเลยพี่เจ็บเนื้อเจ็บตัวเปล่าๆใช้ชีวิตก็อย่าเพิ่งไปตำหนิใคร ว่าคนนั้นคนนี้แล้งน้ำใจ เพราะการยืนได้ด้วยตัวของตัวเอง บนขาของตัวเองนั่น คงทนครับ จบ มีเท่านี้ พูดสัจธรรมให้ฟังพอดีช่วงนี้เจออะไรหลายเรื่อง ยิ่งพบคนมากยิ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทำธุรกิจมันเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดคืออยากให้ ยืนบนขาของตัวเองให้ได้โชคดีเป็นของพี่ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณ NGG Trade ผู้ให้บริการการซื้อขายทองคำแท่ง965และ94ตัวเปอร์เซ็นต์โชคดีเป็นของพี่ทุกคนนะครับ ครับ